สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by เม PJ ก็หายไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็เคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้ก็กลับมาเพราะว่ายังเคลียร์ชีวิตตัวเองไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเป็นห่วง เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีภาคเสริมใหม่ใช่ไหมที่จะเข้ามา ก็เลยคิดไว้แล้วว่าเผื่อเมย์แบบไม่อยู่ยุ่งติดงาน แต่จะทำยังไงให้คนเนี่ยสามารถเตรียมตัวกันได้มากที่สุด ก็ขอไปลงคลิปแล้วกันเนาะ มาเริ่มเลยนะคะ ก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อภาคเสริมนะคะ ก็ฝากโค้ด Creator ด้วยนะคะ กรอกที่ช่อง Promo code What the Zuck WTZ นะคะ ก็ EA จะแบ่งค่าขนมให้เมย์ 5% ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนเมย์ทางอ้อม เป็นขวัญกำลังใจช่วงนี้ก็คือ พูดตรงๆว่ากำลังพยายาม <coughs> ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ให้เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นสคริปต์ไม่มีสดๆเลยเหมือนเดิม ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อภาคเสริมเข้าแล้วยังไงต่อ เกี่ยวอะไรกับคนที่เล่นเกม มันไม่ดีหรอ หรือมันยังไง ฉันไม่ได้ซื้อนี่ ฉันไม่ได้ซื้อ ทำไมต้องเตรียมตัว เดี๋ยวเราไปพูดกันถึงเรื่องนี้กันดีกว่า มาเลย มา อันดับแรกคืออย่างนี้ <coughs> ทุกครั้งที่ภาคเสริมจะออกค่ะ ไม่ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อภาคเสริมนั้นก็ตามนะคะ จะมีการปล่อยแพทเกมอัปเดตก่อนล่วงหน้า 2 วันเสมอ เท่าที่ติดตามนะ ถ้าเกิดในอนาคตมันไม่ใช่ตามที่เมย์พูดก็ขออภัยนะทุกคน แต่ว่าที่เมย์ติดตามมาตลอดอะ สมมติว่าภาคเสริมขายวันที่ 26 ลบออกไป 2 วัน มันจะเป็นวันที่แพทเกมอัปเดต นั่นแหละคือวันชุลมุนแห่งปี อย่างกรณีที่เมย์กำลังทำคลิปก็คือจะเป็นภาคเสริมที่ชื่อว่า Lovestruck ใช่ไหม ออกจำหน่ายอ่ะ คือ pre-order ได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าจำหน่ายจริงๆก็คือ 25 กรกฎาคม แต่มันคือเมืองนอก เราต้องตีเป็นวันที่ 26 เมืองไทยนะคะ 26 เมืองไทยในเดือนกรกฎานี้ แล้วแพทเกมอัพเมื่อไหร่ก็ลบออกไป 2 วันก็คือ 24 นั่นเอง เรียบร้อยเห็นไหม ง่ายปะ แค่นี้เลยลบออก 2 วันจากวันจำหน่าย หลังจากนั้นเมื่อเรารู้แล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมกับคนที่เล่นมอด อย่างเมย์ไม่ค่อยเล่นมอด ดูแลแป๊บเดียวก็ลบ 2-3 ตัวหายละ จริงๆ เพราะว่าเมย์ไม่ค่อยเล่น mod ระบบ ตอนนี้ทุกคนยังแยกไม่ออกเลยว่า mod ระบบคืออะไรใช่ไหม mod ระบบก็คือ mod ที่เป็นฟังก์ชันเกมทั้งหมดอะค่ะ โกงอุปนิสัยเพิ่มช่องคอลัมน์แต่งตัว slider color อะไรอีกอะ mod ยืนนิ่ง เวลาแต่งตัว mod ยาเสพติด mod วิกวิมนิสา mod อะไรอะคาเฟ่ในบ้าน mod นั่นแหละทั้งนั้นเลย และอะไรที่ไม่ใช่ mod ระบบก็คือพวกของแต่งตัวค่ะ makeup นึกออกไหม makeup ประดับของแต่งตัวเนี่ยคือ CC mod ทั่วๆไป นิ่งๆ ไม่ค่อยมีปัญหาCC ทรงผมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แต่ถ้า mod ระบบก็คือ เธอเอามาเพื่อขยายฟังก์ชันเกม เกมมันทำไม่ได้ เธอเอาใส่มาปุ๊บ มันทำได้เลย อันนี้เขาเรียก mod ระบบ เฮ้ย ปกติช่องแต่งตัวมี 2 ช่อง เธอเอามาเพิ่มเป็น 5 ช่อง อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า mod ระบบ เห็นไหม อันนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวที่เราจะต้องคอยอัปเดตเสมอเมื่อ patch เกมมีมาใหม่นะคะ ถ้าไม่อัปเกิดอะไรขึ้น ไม่อัปเดตก็แน่นอนค่ะ พังคามือค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่ามันพังไม่พังเลยคือ 1 เราต้องดูอาการแล้วก็ดูรายชื่อ ดูอาการมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นหรือเปล่า แพทเกมอัปเดต 2 ดูรายชื่อ mod เพื่อจะได้รู้ว่า เฮ้ยเขาอัปเดตมาแล้วมันเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้ใช่ชื่อ mod ตัวนั้นตัวนี้ไหมนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือถ้ายังไม่สะดวกที่จะอัปเดตตอนนี้ให้ปิดการอัปเดตก่อน เดี๋ยวเมย์จะไล่ที step เลยนะ เอาสำหรับ step แรกก่อน step แรกนะทุกคน ให้ทุกคนนะคะไปที่ EA App นะ ไปที่ EA App นะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะไปที่บริเวณชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปคำว่าตั้งค่านะ หลังจากนั้นไปที่คำว่าดาวน์โหลดค่ะ ให้ทุกคนนะคะปิดการอัปเดตอัตโนมัติ 2 อันนี้ให้ปิดแบบเมนะ ปิดแบบเมเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาที่ <clears throat> เราเผลอหรือว่าเราไม่ทันมองอ่ะ ก็คือแบบ แพทเกมมันอัปเดตตอนไหน ถ้าเกิดเปิดเอาไว้อ่ะ นางจะอัปเดตเลยทันที มันก็จะกดเล่นได้ปกติ ไม่มีให้ดาวน์โหลด เพราะมันดาวน์โหลดไประหว่างที่ launcher เปิดไว้แล้ว แต่เราไม่มองไง ก็คือสมมติเรา login launcher คาไว้ใช่ไหม แต่ไม่ได้เล่นเกมนะ เสร็จปุ๊บ มันโหลดตัวเองเลย ตุ๊ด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  เสร็จวันนั้นก็ดันเข้าเกม มันก็เรียบร้อยค่ะ ถือว่าเราเล่นเกมตัว patch ใหม่ไปแล้วนะคะ ใครยังไม่สะดวกอัพ เพื่อไม่ให้กระทบเกมในช่วงที่ยังไม่คัด mod เสียออกนะคะ ชั่วคราวนะ อันนี้คือชั่วคราว ยังไงทุกคนก็ต้องลบแล้วก็โหลดไฟล์ใหม่อยู่แล้ว คือ mod ระบบพวกนี้เจ้าของ mod อะเขาจะอัปเดตตามเกมมา ซึ่งเมย์ระบุไม่ได้หรอกกี่วันคะ กี่ชั่วโมงคะ มันถึงจะอัปเดตไฟล์ใหม่ตอบไม่ได้เลย เพราะเราไม่ได้รู้จักหน้าที่ของ creator บางคนเขาก็ทำงานใช่ไหม แล้วก็ค่อยมานั่งแก้ไข เมย์ก็จะตอบไม่ได้หรอกพี่แบบ 30 นาทีทันไหม 1 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันหรือ 2 วันล่ะคะ
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีพี่โนจะกินไอ้นี่
ไม่ได้
มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปร์จะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เลยทุกคน แต่ว่าถามว่าเร็วช้าประมาณไหนก็ ภายใน 1-3 วัน ประมาณนี้ เอาหมายถึงพวก mod ตัวหลักๆนะ ก็คือ 1-3 วัน อ่ะ จบนะ อย่าลืมปิด ปิดเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้ตัวเวลาที่มันมีอัปเดตมันจะขึ้นปุ่มตรงนี้ทุกคน ขึ้นตรงเนี้ย เนี่ย พอเรากดจะเล่นนะ มันจะขึ้นเลยว่าอัปเดต ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าแพทเกมมาแล้ว เราจะได้รู้ตัว แต่ถ้าเกิดเราเปิดอัตโนมัติไว้ อัตโนมัติไว้ มันจะโหลดแบบพร้อมเล่นเลยอะค่ะ ทีเนี้ยเราก็จะไม่รู้ตัวว่า mod เราได้พังเรียบร้อย เพราะไปตีกับแพทเกมที่มันล่าสุดไปแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้คือวิธีชะลอสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะ ต่อมาค่ะ เมื่อปิด launcher แล้ว ใครอยู่ฝั่ง Steam เมย์เปิด Steam ก่อน <coughs> ใครอยู่ฝั่ง Steam นะคะ ก็เข้าไปดูใน Steam ด้วย ใครที่มีพวก launcher ที่ไม่ได้มีแค่ EA เนาะ ก็ดูไปด้วยเลยนะคะ คร่าวๆ เพราะเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่น Steam อะทุกคน เมย์ไม่ได้เป็นคนที่เล่นแบบเกมใน Steam เลยนะ ขอให้น้องเช็คอินแป๊บหนึ่ง อ่ะ ถ้าใครมี Steam เนาะ <coughs> ไปที่ หัวข้อมุมซ้ายบนคำว่า Steam นะคะ แล้วก็ ตั้งค่าค่ะ ลืม แล้วก็น่าจะเป็นดาวน์โหลดปะ นี่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมีให้หยุดการอัปเดตนะ นี่ แถวๆเนี้ย เดี๋ยวนะไปดูก่อน กำหนดเวลาอัปเดตอัตโนมัติ อันนี้เราปิดไว้นะคะ ก็อนุญาตให้ดาวน์โหลดขณะเล่นเกม ก็คือปิดไว้หมดเลย ปิดไว้หมดเลย อันเนี้ยสองอันเนี้ย บรรทัดที่3 4อ่ะ เมย์ปิดไว้ ก็คือไม่ให้นางอัปเดตนะ แต่ว่าเมย์ไม่รู้ว่าสิ่งที่เมย์พูดอยู่เนี่ย สามารถหยุดยั้งได้ไหมสำหรับฝั่ง Steam อันเนี้ยพูดเลยว่าไม่มีความรู้ แต่ว่าที่ปิดอยู่ก็คือเมย์ปิดแบบนี้แหละ ลองปิดดู แต่ต้องปิด EA ด้วยนะ ปิดทั้ง Steam และ EA เลยนะ กันไว้ก่อน เพราะมันจะมีการดาวน์โหลดเกิดขึ้นนะ ต่อไปปิด launcher เรียบร้อย หลังจากนั้นค่ะ แล้วจะไปตามรายชื่อจากไหนอ่ะ คือปิดรู้ ปิดแล้ว แต่ฉันจะไปตามรายชื่อจากไหนอ่ะ ไปที่เว็บนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะให้ลิงก์ไว้ คือเมย์ให้ลิงก์ตลอดแหละ อันเนี้ยมันก็คืออันเดิมนี่แหละ ไปที่ ถ้าเกิดใครเป็น mod พวก 18 บวกให้ไปที่สีม่วง นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสีฟ้า กดไปที่สีฟ้าได้เลย หลังจากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ นี่คือรายชื่อมอดเสีย เวลาจะดูให้ค้นหาตรงช่องใส่เนี่ย ใส่ชื่อหรือชื่อมอด โอ้ย เบอร์ ชื่อมอดหรือว่าชื่อ creator นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่ฟิลเตอร์สถานะจะดูเป็น mod เสียหรือ mod อัปเดตก็ติ๊กทั้งสองก็ได้แบบนี้ แต่ถ้าจะดูเสียอย่างเดียวก็ติ๊กแค่ broken mod นะคะ แล้วก็ให้เลือกวันที่ตรงช่องนี้นะคะ เลือกเป็นล่าสุด กดจนกว่ามันจะล่าสุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนาดเดือน 7 ยังมีเห็นไหม ยังมี mod เสียตลอดเวลา mod ไม่ได้อยู่นิ่งๆเสมอไปนะทุกคนรู้หรือยัง mod ไม่ได้อยู่นิ่งๆเสมอค่ะเนี่ยรายชื่อ broken mod เสียเนี่ยขณะที่ patch เกมยังไม่อัปเดตอ่ะยังมี mod เสียตลอดเวลาเลยเธอ เราถึงบอกว่าบางทีความผิดปกติที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าแค่ช่วงนั้นที่ patch เกมอัปเดตแต่บางทีอ่ะมันมี mod ที่มันมี bug มีอาการนู่นนั่นนี่ตามมาทีหลังเขาก็จะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะก็เนี่ยทุกคนเห็นปะแล้วก็ตรงเนี้ยที่บอกให้ใส่ฟิลเตอร์คือกดเพื่อที่จะให้มันเป็นวันที่ล่าสุดคือปัจจุบันให้มันอยู่ข้างบนสุดๆเราจะได้ไม่ต้องคอยหา แล้วก็ดูวันที่แล้วก็ดูสถานะ ถ้าจะดูตอนที่มันอัปเดตด้วยก็กดคำว่าอัปเดต มันก็จะมีรายชื่อว่าเฮ้ย mod เนี่ยมีการอัปเดตว่ะต้องลบโหลดใหม่นะ คำว่าอัปเดตก็คือก็ไม่ต่างจาก mod เสียแต่คือหมายถึง ไม่เชิงกระทบเกมแต่ว่ามันมีอัปเดตที่มันแก้ไขหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็เข้ากับเกมมากกว่าเราควรจะอัปเดตเสมอค่ะ อันนี้คือทุกคนต้องทำนะ มีอัปเดตหรือแจ้ง mod เสีย mod เสียเนี่ยถ้า broken mod เนี่ย mod เสียเนี่ยคือลบได้เลย ลบได้เลยอย่าทนใช้นะคะแต่ถ้ามีคำว่าอัปเดตแล้วแปลว่ามีไฟล์ใหม่แล้วให้โหลดได้เลย แต่ละ creator เนี่ยทุกคนมันจะลิงก์ไปที่เว็บให้กดที่ชื่อได้เลยมันจะลิงก์ไปที่เว็บ mod มันง่ายมากๆนะคะโฟกัสไปที่ mod ระบบเวลาทำอะไรก็ตามแยกแฟ้ม mod เอา mod ระบบใส่แฟ้มให้เรียบร้อยอย่าไปรวมกับเสื้อผ้าเด็ดขาด เวลาที่ patch เกมอัปเดตไม่ว่าจะเป็นภาคเสริมใหญ่ภาคเสริมเล็กเราจะไม่มีทางรู้เลยว่า mod เนี่ยเสียไปแล้วเท่าไหร่ เสียเยอะเสียน้อยเราเดากันไม่ถูกแต่บอกเลยว่า Lovestruck มีโอกาสเสียค่อนข้างเยอะมากเราเป็นห่วงมากๆเลยจำเป็นต้องทำคลิปไว้นะคะ นอกจากเว็บนี้มีตรงไหนอีกไหมที่ พอจะช่วยอีกทางก็น่าจะเป็นเมย์แล้วล่ะไม่รู้ละ ไม่มีทางอื่นก็เมย์แล้วล่ะ
君の虜に。
หยอก
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดง
คือไม่ใช่อะไรนะ ด้วยความที่คนบางทีเขาเห็นเว็บนะแต่เขาไม่ยอมไปต่อเว้ย บางทีเราให้เว็บไซต์ไปเขาก็ไปตรวจ เราก็เลยแบบอ่ะต้องทำยังไงต้องบอกยังไงถึงจะทำ แต่เวลาโหลด mod โหลดเองนะเราไม่ได้ไปโหลดด้วย งงนะ แต่เวลาจัดการ mod ไม่อยากทำงง นะคะไม่ได้ patch เกมกับ mod เป็นฝ่ายตามเกมไม่ใช่เกมตาม mod เกมมันยังไม่หยุดพัฒนาทุกคน mod เนี่ยแหละต้องพัฒนาตามมาจ้าเพราะฉะนั้นเล่น mod เนี่ยจะหวังให้ mod นิ่งเหมือนเสื้อผ้ามันไม่ได้ปะ ทำให้มันเป็นประจำแล้วเธอจะรู้สึกแบบชิลมาก เอ้ย ตัวนี้พังลบ มันอยู่ในแฟ้มที่เราเขียนชื่อไว้แล้วไง มันก็ไม่ต้องหาอะไรเยอะแยะนะคะ ป้องกันการลบไฟล์โดยที่แบบไฟล์เอาออกไม่หมดด้วย การที่เราแยกแฟ้มไว้อะมันเลยแบบแม่นยำกว่า แต่ถ้าเอาไปรวมกันปรากฏไอ้มอดนั้นอะดันมี3ตัวแต่เราลบแค่2มันตกไปอีก1อะ มันก็ยังเพี้ยนอยู่ดีเข้าใจไหม ต่อมา วิธีสุดท้ายที่บอกว่าเป็นเมย์คืออะไร คือถ้าเกิดว่าและท้ายที่สุดไม่ได้เข้าเว็บไซต์อันเนี้ย ท้ายที่สุดแล้วอะคือ อ้าว แล้วมันไม่มีโปรแกรมตรวจเหรอ แวะนิดนึง ไม่มีโปรแกรมตรวจมอดเหรอ โปรแกรมตรวจมอดถ้าใครยังเจอคนทำคลิป มันหลายปีแล้ว 3-4 ปีจะบอกว่าตรวจจริงไม่ได้จ้า พัง ตรวจแล้วจะทำให้ไปเอามอดเสียเนี่ย บางทีไม่ได้เอามอดเสียออกนะ เอามอดดีออก แล้วกลายเป็นว่าเพี้ยนกว่าเดิม เพราะมันไม่รองรับมอดใหม่ๆมา 3-4 ปีแล้วทุกคน หากยังเจออยู่เลิกใช้ได้เลย ไอ้อะไรนะ มอดอะไร config con อะไรสักอย่างอะไม่ต้องโหลด มันตรวจมอดใหม่ไม่ได้ อย่าไปพยายามฝืนใช้ค่ะ เขาก็บอกกันมาตลอด แต่บางคนก็ยังบอกมันก็พอตรวจได้แบบ แล้วแต่เลย เอาที่สบายใจอะค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ย เว็บไซต์ก็ รู้สึกยากสำหรับตัวเอง ระดับหนึ่ง ก็เจอกันที่เพจเมย์จบ เพจเมย์เนี่ย ในปักหมุดแนะนำ ใครอยู่ในกลุ่มเมย์ The Sim TH Community The Sim TH CC Mod นะคะ ในกลุ่มทุกกลุ่มของเมย์นะ ไม่รู้ใครอยู่หรือเปล่า แต่บอกไว้ก่อน ถ้ากลุ่มเมย์นะ ต่อให้เมย์แบบ ชีวิตจะยังไงก็ตาม ถ้ายังจับเกมอยู่ ก็บอกทุกคนเลยว่า เมย์จะปักหมุดไว้เสมอ แล้วก็เขียนหน้าปกแบบนี้ไว้ เห็นไหม ทุกคนจะได้รับรู้ว่าวันที่อัปเดตแพทเกมจริงๆ วันที่เท่าไหร่แล้วเราพลาดตรงไหนไป รายชื่ออยู่ในเมนูแนะนำเขียนขนาดนี้ไม่มีใครทำพูดเลย มีอีเมลนี่แหละบ้าอยู่คนเดียว เมย์เตือนทุกคนในทุกๆทางที่เมย์ทำได้แล้วจริงๆ เมนูแนะนำคือตรงไหน ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคำว่าแนะนำมือถือก็ขึ้น พอกดแนะนำอ่ะ ปัดนิดนึง ปัดขวา ถ้าเป็นมือถือปัดขวานิดนึง ปัดขวาหรือปัดซ้าย ซ้ายดิ ปัดซ้ายนิดนึง เมย์จะปักให้ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ พออันไหนที่เป็นข่าวล่าสุดมันจะอยู่บนสุด อย่างมอสเสียเนี่ย เมย์จะเอาไว้ข้างหน้าสุดอยู่แล้ว ตอนนี้มันยังไม่มี เมย์เลยไม่ได้ปักนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นรายชื่อมอสเสียที่นี่ เห็นไหม มอสปิดอยู่ เห็นไหม เนี่ย เมย์เขียนตลอด มันอยู่ในปักหมุดเลย เห็นไหมเนี่ย รายชื่อมอสเสียเดือนพฤษภาเมย์ก็ปักไว้ยังไม่เอาออกเลย ทุกคนย้อนหลังดูได้หมดนะคะ แล้วก็เวลาอยู่ในหน้าเพจเมย์อะเพจเลยนะ What the Zuck เนี่ย เมย์จะปักไว้ตรงที่เพจเมย์ด้วยเห็นไหม เห็นไหม เรื่องสำคัญน่ะก็คือเนี่ยรายชื่อมอดเสียจะอยู่อันที่2เดี๋ยวพอของเดือนกรกฎามาเดี๋ยวเมย์จะเอาอันเดือน5ออก เดี๋ยวเมย์จะเอาเดือน5ออก แล้วก็กรกฎาจะเข้ามาแทนนะคะ ดูได้เลยแวะได้ตลอดรู้สึกแบบช่วงนี้ดูเกมมันแปลกๆ ฉันไปเผลออัปเดตหรือเปล่าวะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ อยู่ในกลุ่มไหนของเมย์ก็ตามจะเป็นกลุ่มเนี่ย The Sim TH Community หรือจะเป็น The Sim TH CC Mod เห็นไหม มีใครเขาทำกัน เขียนชัดเจนละเอียดขนาดนี้ แพทเกมอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ รายชื่อดูที่ไหน รายชื่อมอดเสียอยู่ตรงไหน เขียนไว้ให้หมดแล้วเห็นไหม ปัดขวาแบบนี้ ของใครขึ้นแบบเมื่อกี้ก็คือเลื่อนลง แต่ถ้าใครเป็นสไลด์แบบนี้ให้ปัดขวาแบบนี้นะคะ คลิกขวาไปเรื่อยๆเห็นไหม เมย์จะบอกตลอดเลยเนี่ย มอดปิดอยู่ อะไรอะ EA ซ่อมแซม แหล่งโหลด CC แพทเกมอัปเดต มอดเสียประจำเดือนนี้ ล้างแคทเก็บ โอ้โห มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามตามให้ทันนะ ช่วงนี้เมย์จะไม่ค่อยได้เขียนคอนเทนต์ ไม่ใช่เขียน ไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์เท่าไหร่นะคะ เปิดเป็นต่อไว้โทษทีค่ะ ไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์เท่าไหร่นะคะ มันยังมีหลายอย่างไม่ลงตัว แล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านเมย์ก็ ไม่มีแบบนั่นแหละ ไม่มี Wi-Fi ที่เป็นแบบที่บ้านเก่านะคะ เพราะฉะนั้นเมย์ก็ ต้องลงคลิปอย่างเดียว ทุกคนต้องขวนขวายมากขึ้นนะ เล่น The Sims อะ แล้วเล่น mod ด้วย ต้องสำคัญมากเลยคือ อย่าทำให้ mod ที่เป็นของนอกเกมอะพังคาเกม เพราะว่าหนึ่งเลยคือ เราจะไม่มีทางโทษเกมได้เลย ถ้าเราไม่เอาของที่เป็น mod ออก เวลาที่ จนปัญญาจริงๆ ยังหาไม่เจอใดๆ สุ่มเอา mod ออกได้เลยนะคะ สุ่มเอา mod ออกคือสมมติว่าเข้าไปใน document ใช่ไหม ทุกคนก็เข้าไปอ่ะ โยนจับอย่างเงี้ย สมมตินะ เป็นกลุ่มนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ก็คือแบบนี้ สมมติว่าเราลืมแยกแฟ้มไม่ทำแบบเมย์เนี่ย ยกอย่างนี้เลย เอามาสัก10 สมมตินะ 10 ตัว ยกแล้วก็เอาไปย้ายไปวางที่อื่น ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย ชั่วคราวก่อน ยังไม่ต้องลบ เอาย้ายมันออกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเข้าเกม แล้วดูซิว่าอีชุดเนี้ย พอย้ายไปเนี่ย เกมอ่ะมันปกติขึ้นไหม อันนั้นคือสำหรับคนที่ไม่ยอมแยกแฟ้มในตอนแรก คุณต้องทำแบบนี้ เมย์ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว มันจะมีอีกทางเลือกหนึ่งที่คนชอบใช้ เนื่องจากอะไรรู้ไหม ไม่อยากทำแบบนี้เลย ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น เยอะ เยอะทุกอย่างเยอะ มันเยอะไปค่ะ มันหนูทำไม่ได้ ทางออกของเรื่องนี้ที่สุดแล้วก็คืออะไรปะ ลบโหลดใหม่ทั้งหมดจ้า จริง เมย์เห็นคนตอบ คนถามกระทู้อย่างนี้แหละ แล้วก็สุดท้ายเขาตอบตัวเองกันแหละว่า เออ ลบหมดแล้วค่ะ ลบคือลบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวหนูโหลดใหม่ เพราะว่าเขาอะไม่ได้อยากจะนั่งคัดหรือว่ายกแบบนี้ ยกแฟ้มไม่ได้หมายความว่าทุกแฟ้มเนี่ยคือเสียนะ มันแค่เป็นการสุ่มเอาออกอะมันเหมือนหาเขาเรียกอะไรเหมือนกำจัดจุดอ่อนอะใครคือจุดอ่อนในเรื่องนี้ก็ค่อยๆคัดมันออกคัดมันออก ใครไม่ใช่จุดอ่อนก็ดึงกลับเข้ามา มันเป็นการสุ่มอะสุ่มทดลองอะทุกคน สมมติว่าไอเนี่ยที่คุมดำไว้อะเอาออกปุ๊บมันหาย เฮ้ยอาการหาย เฮ้ยไหนลองเอาสักเอา5ตัวแรกเข้ามาใหม่สิ เอาอีตัวเนี้ยเข้ามาก่อนเข้ากลับมาที่เกมใหม่ แล้วใส่แล้วเข้าเกมหายเหมือนเดิมไหมอะถ้าหายเหมือนเดิมแสดงว่าอ๋อมันอยู่ชุดหลังตรงนี้แน่เลย สักตัวหนึ่งในชุดหลังนี่แน่เลยอีชุดแรกรอดก็คือเอามันกลับมาได้ ต้องทำอย่างนี้ อันนี้คือความลำบากเมย์ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่า เล่น mod แล้วขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย แยกแฟ้ม แยกแฟ้มให้ตัวเองเข้าใจ mod ระบบเมย์มีอะไรบ้าง มี mod ท่า pose mod เซนเซอร์ pose pack ก็คือ mod ท่า pose นั่นแหละ Better Build By เนี่ย mod ระบบนะคะ แล้วก็ mod Sheet UI เนี่ย mod ระบบหมดเลยนะคะ แล้วก็ Gallery Pose เป็น CC ตัวหนึ่งที่ไม่ได้เสีย แต่ว่าก็ให้รู้ไว้ว่าเราต้องรู้ว่ามันคืออะไร mod Background Background ที่เปลี่ยนได้แค่ทีละครั้ง ก็ควรจะต้องมีแฟ้ม ไม่งั้นเธอจะไปลบวันไหนเธอก็จำชื่อไม่ได้ละ background มันต้องเขียนภาษาอังกฤษยังไง ถูกปะ นั่นแหละทุกคนขาหนูขอเลยหนูขอเลยหนูเมย์ไม่ได้ขออะไรพี่ๆเลยหนูเมย์ขออย่างเดียวคือรบกวนช่วยแยกแฟ้ม mod ให้หนูหน่อยเพราะบางทีอ่ะคนที่รู้ดีที่สุดในเรื่องเนี้ยไม่ใช่เมย์ ไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นตัวเองเท่านั้นจริงๆไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเจ้าของเครื่องที่โหลดมาเองเล่นเอง ทำแฟ้มหรือไม่ทำแฟ้มเองคือทุกคนไม่มีใครรู้เลยนอกจากตัวเองใช่ไหมแต่เวลามีเกิดปัญหามาแล้วอะ ไม่ใช่ว่าแบบ อาการเนี้ยคืออะไรอาการเนี้ยคืออะไรโหไม่มีใคร record นะอันเนี้ย ไม่มีใคร record จริงๆแต่เขาอาจจะตอบได้เพราะว่าฉันเพิ่งเป็นมาเลยตอบได้แต่ไม่ได้หมายความว่า ทุกคนจะรู้ว่าพันกว่า mod หมื่นกว่า mod เนี่ย อาการมันจะเป็นยังไงหมื่นกว่าอย่างก็ไม่ใช่นะมันซ้ำกันด้วยทุกคน มันซ้ำกันนะมันไม่ใช่แบบว่าอาการออกหมื่นชนิดก็หมื่นไฟล์ไม่ใช่อาการเนี่ยสมมติค้างสมมตินะค้างตรงนั้นค้างตรงนี้บางทีก็เป็น mod คนละ mod แต่ว่ามีอาการเหมือนกันเฮ้ยตรงนั้นไอคอนเพี้ยนแต่คนละ mod แต่ก็ไอคอนเพี้ยนเหมือนกันเป็นต้นนะคะเมย์ถึงได้กำชับว่าถ้าเราเริ่มจัดการแฟ้มตั้งแต่ตอนนี้นะ ปิดการอัปเดตอะไรให้เรียบร้อย เตรียม standby ให้ดีแล้วก็ ถ้าไม่ได้เล่นช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกม นะคะ24กรกฎาคมถ้าไม่ได้เล่นเกมก่อน24นะ ก่อน24นะ ปิดอัปเดต เอา mod ออกได้เอา mod ออกก่อนเลยยังไม่ต้องรีบเล่นถ้าไม่ได้เล่นจริงๆในช่วงนี้นะ ไม่ต้องรีบเล่นก็เอา mod ออกยกมาก่อนก็ได้ และอย่าเข้าไปตอนที่ไม่มี mod ล่ะ เดี๋ยว save เกมมันจะไปจำว่าเราไปเล่นตอนไลฟ์ mod นะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับ save เกมหลักที่เราต้องเล่นนะคะ ถ้าเราไม่เล่นอยู่แล้วในช่วงนี้ แล้วก็ติดตามข่าวสารตามที่บอกมีเว็บไซต์ มีเพจเมกลุ่มเมได้หมดทุกจุด อ่ะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า คุยไปเยอะบางทีก็เขาก็แบบ อาจจะ ไม่สะดวกจริงๆอะนะ แต่ว่าเมย์มีแค่นี้จริงๆที่จะบอกอะสำหรับการเตรียมตัวแพทเกมอัปเดตใหญ่นี้ ยอมรับว่าแพทเกมอัปเดตใหญ่เนี้ยน่าจะใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อม ภาคเสริมใหม่ออกเนี่ยเราจะมีการอัปเดตเพื่อปรับพื้นฐานของเกมให้มันเข้ากับภาคเสริมต่อให้เราไม่มีภาคเสริมมันก็ต้องปรับค่ะลูกค้า ลูกค้าทุกท่านของ EA มันจะต้องปรับนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านอย่าลืมนะคะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อย และเมื่อซื้อภาคเสริมอย่าลืมใส่โค้ด ใส่โค้ด โค้ดนี้ค่ะ <laughs> ชี้ผิดชี้ผิด โค้ดนี้ค่ะ นะ What the Zuck Gaming เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ จริงๆก็พูดตามตรงเลยคือช่วงไหนที่แบบ ชีวิตเรามีปัญหาเนาะก็ รู้สึกว่านอยในทุกเรื่องใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกว่ายังเฮ้ยยังฉันยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลยอะ คือการที่ทุกคนสนับสนุนเราในทุกๆช่องทางมากๆ ในทุกๆครั้งที่เรามีปัญหาหรือ อะไรก็ตามที่ นั่นแหละ จากไป แต่เรายังอยู่ตรงเนี้ย เราก็รู้สึกว่าทุกการสนับสนุนค่อนข้างสำคัญกับเรามากเลยอะ เราอาจจะดูแบบ คือความคิดเราอาจจะมองว่าตัวเองอาจจะไม่ค่อยมีคุณค่าใช่ป่ะ แต่ว่าทุกการสนับสนุนทุกในรูปแบบไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวนะ ไม่ได้เกี่ยวแค่เงินอย่างเดียวในทุกรูปแบบที่สนับสนุนอะมันคือการตอกย้ำ เราทางอ้อมว่า เออ อีเม มึงมันมีคุณค่ามากกว่านั้น มากกว่าการที่แกบอกว่าแกแม่งไม่เก่งอะไรเลยเว้ย เพราะฉะนั้นวันเนี้ย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ โอเค ไปละ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่รับชมด้วย เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
บ๊ายบาย。